สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมก่อนนอนนะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขายของก่อนนะคะ ใครสนใจนะคะ เจลมะขามป้อมนะคะ ขนาดหกสิบเออขนาดตายแล้วขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะโอ้ย เอาใหม่นะคะตั้งสตินะคะ แม่หมอตั้งสติแป๊บหนึ่ง ขนาด สามสิบ กรัมนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาท สองขวดหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะมึนๆนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย แล้วก็โควิดด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องดูแลรักษาสุขภาพทั้งสองด้านเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ เฟิร์ดนะคะ อยากจะจีบนะคะ อยากจะอ้อยเพื่อนๆนะคะ แล้วยังไง เขาบอกว่า past life relationship เขาบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมือนคนที่คุ้นเคย เหมือนเจอกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะ New Love นะคะ อยากให้เพื่อนๆเป็นความรักใหม่หรืออยากเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า getting to know each other นะคะ หมายถึงว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาดูแลรักษาความรักนี้นะคะ หรือความรักครั้งนี้มันเหมือนมีความคุ้นเคยกันอย่างที่บอกอะค่ะ รู้สึกผูกพันกันมาอยากรักษาความรักนี้ไว้นะคะ อ่ะแล้วเขาอยากบอกอะไร เขาบอกว่าเพื่อนๆคือสิ่งที่มีค่านะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เออเขาควรจะต้องรักษาไว้ จะต้องดูแลไว้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคือความสุขความสนุกสนานนะคะ เขาอยากจะลองดูในความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาเคยทำผิด เขาก็อยากจะขอโทษอีกครั้งหนึ่ง อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นับถือศาสนาเคร่งศาสนา หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ หรือเขาอาจจะจริงจังถึงขั้นอยากจะแต่งงานก็ได้นะ อ่าแล้วยังไงอีก แล้วยังไงไพ่อยู่ไหน <laughs> โอ้ยแม่หมอแม่หมอมึนแล้วนะคะไพ่อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วนะคะ แล้วยังไงอีก เขาอยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่ายังไงอีก ชอบก่อนนะผิดไหม ฉันชอบเธอก่อนนะผิดหรือเปล่านะคะ แล้วฉันก็อยากให้เธอเชื่อใจ แล้วก็ต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะอยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมนะคะ ใครสนใจการ์ดไพ่นะคะสาม สามร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ข้อความนะคะ รวมจัดส่งนะ ใครสนใจแอดไลน์มานะคะ ปิดออเดอร์วันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ เขาอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ฉันน่ะอยากจีบ อยากพูดคุยกับเธอ อยากเดินมาลุยในความรักความสัมพันธ์ ฉันเจอเธอ ฉันรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเราเคยเจอกันมาก่อน เหมือนเธอเป็นเนื้อคู่ หรือฉันรู้สึกว่าเนี่ยคนนี้แหละใช่ ฉันอยากจะมาเริ่มต้นความรักใหม่ หรืออยากให้เธอเป็นรักครั้งใหม่ของฉัน ฉันอยากดูแลรักษาทนุถนอมความรักครั้งนี้ เธอเป็นสิ่งที่มีค่า ฉันอยากจะเผชิญประชนภัย ไม่ว่าจะต้องบุกน้ำลุยไฟอะไรก็แล้วแต่ ฉันก็อยากจะ ก้าวหน้าไปกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วฉันน่ะรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่ใช่ เหมือนเราเป็นเนื้อคู่กันมาก่อนเลยอะแล้วฉันไม่สนใจด้วยว่าเรื่องของอายุไม่ว่าฉันจะเด็กกว่าเธอจะเด็กกว่าหรืออะไรก็ตาม ฉันรู้ว่าเธอคือคนที่ใช่ ยิ่งนั่งสมาธิหรือว่ายิ่งลองแบบไปดูดวงไปไปทำอะไรหลายๆอย่างมา ฉันยิ่งรู้สึกผูกพัน ฉันยิ่งรู้สึกว่าเธอใช่ ใช่ที่สุด หรือมันแบบมันชัดเจนว่าคนคนนี้ต้องเป็นเธอ ฉันน่ะอยากจะกลับมาขอโอกาส หรือว่าอยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอในรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องราวของการขอแต่งงานหรือขอพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วฉันก็ไม่กลัวด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันน่ะชอบเธอมาตั้งนานแล้ว อาจจะชอบเธอก่อนด้วยซ้ำ แล้วก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นในหัวใจอ่ะ แล้วก็ฉันน่ะอยากให้เธอเชื่อใจฉันมากๆ ฉันน่ะ ฉันเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ ถ้าฉันพูดอ่ะคือฉันพูดความจริง แล้วเธอล่ะอยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากจะให้เรามาเริ่มต้นความรักด้วยกันหรือเปล่า เธอจะเป็นผีเสื้อที่วิ่งหนีฉันไหม ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เอาอะไรไปคุมขังเธอ ขอแค่เธอบอกมาว่าเธอรู้สึกตรงกับฉัน ฉันรู้ว่าความรักครั้งนี้มันดูอันตราย มันดูโลดโผน หรือมันดูแบบเสี่ยงอะแต่ฉันก็อยากจะเสี่ยงไปกับความรักครั้งนี้ แล้วเธอล่ะ อยากเสี่ยงไปกับฉันไหม ถ้าเธออยากเสี่ยง ก็บอกฉันหน่อยเถอะ บอกตอบคำถามฉันมาคำถามเดียวว่า อยากอยู่กับฉันไหม ถ้าเธออยากอยู่กับฉัน ฉันเริ่มเลย ฉันแบบ พร้อมที่จะลุยไปกับทุกที่กับเธอนะวันนี้เลย นี่คือข้อความก่อนนอนของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรกันนะ อักษรเนี่ยถามว่าทำไมใช้อะไรยังไงเป็นอักษรชื่อเล่นชื่อจริงของเขานะคะ หรือจะเป็นตัวย่อนามแฝง Facebook ไอ จี อะไรก็ได้อะค่ะอ่ะ มีตัว C นะคะ ตัว V นะคะ ตัว E ตัว R นะคะ ตัว hashtag สองตัวเลย ตัว P นะคะ ตัว N นะคะ ตัว M M double M หรือ W double W ก็ได้นะคะ หรือตอง W หรือตอง M นะคะ ตัว G ตัว A นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ในคลิปของพีอากาศด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง มาดูช่องนะคะ มาดูคลิปนะคะ มากดติดตามหรือแม้แต่สมัครสมาชิกนุ่นขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัวหรือทักมาซื้อสินค้าต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย